สวัสดีค่ะคุณครูทั้งต้นทางและปลายทางนะคะสำหรับชั่วโมงนี้พบกับวิชา วิทยาศาสตร์นะพบกันในช่วง บ่ายนะพบกันในช่วงบ่ายเป็นยังไงคะ ปิดไปกี่วันเอ่ย3 วันนะคะมีความสุขไหมคะ มีนะคะมีความสุขยังไงเอ่ย นะอ้าวตอบไม่ได้มีความสุขยังไงคะ นอนหลับกินอิ่มไม่มีความสุข อ๋อไปร่วมถวายพระพรใช่ไหมคะแล้วอะไรอีกคะ กราบพ่อนะคะไหว้ในหลวงไหมคะ ไหว้นะคะต้องไหว้ในหลวงพ่อของเราพ่อกับแผ่นดินถูกไหมคะพ่อกับแผ่นดินแล้วก็คุณพ่อของเราด้วยนะคะไหว้แค่วันพ่อวันเดียวไหมคะ ไหว้ทุกวันนะไม่ใช่ทุกวันไม่ไหว้พ่อสวัสดีค่ะไหว้วันพ่อวันเดียวนะทั้งปีนะคะไม่ได้เราต้องไหว้ทุกๆวันทุกๆวันก็เป็นวันสำคัญในทุกๆวันถูกไหมคะ นะคะก็ใครไม่มีคุณพ่อก็ผู้ปกครองที่ดูแลเรานะคะก็เปรียบเสมือนพ่อเหมือนกันบางคนมีแม่คนเดียวคุณแม่นี่เป็นได้ทั้งคุณพ่อเป็นได้ไหมคะ เป็นได้บางคนซื้อดอกไม้ไปบอกเหมือนคุณครูเหมือนกันครูขาหนูไม่รู้จะดอกไม้ไปให้ใครค่ะหนูไม่มีพ่อ ถามว่าอ้าวแล้วแม่หนูล่ะมีไหมคะ มีไหมมีนะคะแม่ก็เหมือนกับคุณพ่อของเราเช่นกันนะคะก็ไปให้ท่านนะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการเรียนของเราบ้างลืมไปหรือยังครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไปคะ เรียนอะไรไปเอ่ย หมอก เมฆฝนน้ำค้างเกิดขึ้นได้ อย่างไรนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มีการสาธิต การทดลองด้วยใช่ไหมคะ ลืมหรือยัง เดี๋ยวมาทบทวนกันนิดนึงนะคะดูจากภาพนี้ลืมหรือยังเอ่ยซึ่งอยู่ในแบบบันทึกของนักเรียนนะคะลืมหรือยังคะ อย่างนะคะดูจากภาพอธิบายได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูจากภาพ อ้าวกล้าตอบค่ะ จะได้ทบทวนกัน อะไรคะ ใครเอ่ย มีน้ำแข็งมีน้ำร้อนแล้วมีอะไรอีกเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงอ้าวดูจากภาพนะคะทบทวน ใครเอ่ย นั้นคุณครูมอบไมค์ให้เลยนะคะ วันวิสา ดูจากภาพมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
มีน้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งค่ะ พอของเหลวกับของร้อนมากระทบกัน ก็จะเกิดไอน้ำค่ะ เอ๊ะแล้วก็เกิดฝ้าสีขาว แล้วก็ ก่อตัวกัน ใหญ่ขึ้นเลยหยดมาเป็นน้ำค่ะ
น้ำร้อนกับอะไรนะคะเมื่อสักครู่น้ำร้อนกับของเหลวมาเจอกัน น้ำร้อนกับของเหลวนี่มันอย่างเดียวกันไหม
น้ำแข็ง อย่างเดียวกัน
น้ำร้อนกับของเหลว ถามว่าที่เพื่อนพูดนี่มีอยู่ในภาพหมดเลยแต่ว่าถามว่าผิดไหมก็ยังไม่ผิดแต่ว่าการเรียงลำดับนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ชัดเจนอ้าวไหนใครจะช่วยเพื่อนอีกอ้าวกมลชนกยกมือแล้วนะคะ ไอ้น้ำที่ควรจะเกิดตอนไหน
ที่
ไม่ดูค่ะปิดหนังสือต้องใช้ความเข้าใจถูกไหมเราดูจากภาพเราสามารถที่จะทำไมได้ อธิบายได้นะคะ
หลังจากที่น้ำร้อนกระทบกับความเย็น ความร้อนกระทบกับความเย็นระเหยเป็นไอน้ำ ไอน้ำทำให้ ควบแน่นเป็นฝ้าสีขาว แล้วมารวมตัวกันเป็น
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร แล้ว
หยดน้ำ
เป็นหยดน้ำกระทบกันแล้วแล้วเกิดไอน้ำจริงหรือเปล่า กระทบกันแล้วเกิดไอน้ำไหมคะ ไอน้ำเกิดตอนไหนอะ ฮะกระทบกันแล้วนี่เกิดไอน้ำไหมคะ ฮะอ้าวไปบอกว่าฝ้าก่อน อะไรเกิดขึ้นก่อนนะ น้ำร้อน อันนี้มีใครอีกยังไม่ชัดเจนเพื่อนยังวางลำดับก่อนหลังยังไม่ถูกใส่น้ำร้อนลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดฝ้าเลยไหมคะ เกิดอะไรก่อน อ้าวแสน ลองดูแสนเอามาค่ะ ดูจากภาพ ไม่ไปไม่ถึงลูกหนูต้องวิ่งขึ้นมา อาจจะแสนก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนนำทางก่อน ดูจากภาพ อะไรครับตามความเข้าใจของเราครูจะได้เพิ่มเติมให้ได้ถูก
ไอน้ำจากน้ำร้อนไปกระทบกับความเย็นของน้ำแข็ง จึงเกิดการควบแน่นเป็น ฝ้าสีขาว จากฝ้าสีขาวกลายเป็นละอองน้ำ และเมื่อละอองน้ำมีขนาดใหญ่ขึ้นกลายเป็นหยดน้ำและจึงไหลลงมา
ฝ้าสีขาวนั่นคืออะไรคะ ฝ้าสีขาวคืออะไร ฝ้าขาวคืออะไร ฝ้าขาวคืออะไร
ฝ้าขาวคือ
คืออะไรคะ ก่อนจะเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่เนี่ย มันควบแน่นถูกไหมควบแน่นเป็นอะไรคะ เป็นอะไรครับ
ละอองน้ำ
ละอองน้ำเล็กๆที่เราเห็นเป็นฝ้าถูกไหมฝ้าขาวนะคะเอาปรบมือกับเพื่อนด้วยเก่งมาก นะคะเยี่ยม นะคะ ตรงนี้เนี่ยน้ำร้อนเมื่อใส่ลงไปแล้วนะคะน้ำร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำไอน้ำไปไหนอะ ไอน้ำก็ลอยสูงขึ้นไปใช่หรือไม่ใช่พอลอยสูงขึ้นไปปุ๊บไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่าแต่ในที่นี้อากาศที่เย็นเนี่ยครูใส่อะไรลงไป น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นไหม เย็นถูกไหมคะ ยิ่งสูงมันยิ่งร้อนหรือยิ่งเย็นนะนักเรียนยิ่งสูงขึ้นไปอ่ะ อากาศยิ่งทำไมลูกเรียนนักเรียน ยิ่งเย็นถูกไหมคะเพราะนั้นไอน้ำจากน้ำร้อนก็ลอยขึ้นไปกระทบกับ อากาศที่เย็นกว่าจึงเกิดการควบแน่น การควบแน่นครูบอกแล้วใช่ไหมคืออะไรคะ คือการเปลี่ยนจากสถานะจาก แก๊สไปเป็นของเหลวแก๊สในที่นี้ก็คืออะไร ไอน้ำก็คือการเปลี่ยนจากไอน้ำไปเป็นของ เหลวนั่นเองนะคะก็คือเป็นละอองน้ำเล็กๆที่เกาะอยู่ข้างภาชนะที่เราเห็นเป็นฝ้าขาวอะนะคะ หลังจากนั้นละอองน้ำเล็กๆเหล่านั้นมันก็รวมตัวจากเล็กๆก็รวมตัวให้ทำไมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หยดลงมาถูกไม่ถูกถูกไหมคะอ่ะ เพราะนั้นตรงนี้ไอน้ำเนี่ยมันมีความร้อนหรือความเย็นไอน้ำเนี่ยมีความร้อนนะคะทบทวนใหม่นะลอยไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่านะคะพอหลังจากนั้น พอเย็นตัวแล้วก็จะเกิดการอะไรคะก็คือมีการควบแน่นถูกไหมคะควบแน่นเปลี่ยนสถานะ ไปเป็นละอองน้ำนะคะละอองน้ำเหล่านั้นรวมตัวเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะซึ่งสาเหตุพวกนี้ก็คือทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คืออะไรนั่นเอง การเกิดอะไรคะ หมอกเมฆฝนแล้วก็น้ำค้างเพราะนั้นไอน้ำนี่สำคัญไหม สำคัญทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายอ่ะ ครั้งที่เราเรียนในเรื่องของต่างๆเมฆหมอกฝนน้ำค้างเกิดขึ้นได้ไงก็คือมีไอน้ำเป็นตัวสำคัญใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมคะเข้าใจหรือยังตัวนี้ต้องกลับไปทบทวนนะคนที่ยังไม่เข้าใจอ่ะนะคะ วันนี้ เรามาทบทวนในเรื่องของเมฆเมฆเกิดขึ้นได้ไงคะ ลืมยัง อธิบายจากตรงนี้ได้ถ้าใครเรียนแล้วตอบว่าไม่รู้แสดงว่าทำไมเอ่ย เข้าใจหรือยังไม่เข้าใจนะคะต้องใช้ความเข้าใจด้วยจำอย่างเดียวไม่ได้นะคะจำอย่างเดียวไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะจากอะไร จาก วิดีทัศน์นะคะลองดู ว่าเมฆเกิดขึ้นได้ยังไง
น้องๆ คะ นานหรือยังที่ไม่ได้แงนคอดูท้องฟ้า แล้วก็เล่นทายรูปร่างของก้อนเมฆว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ งั้นมาลองทายกันเล่นๆกันดีกว่า ว่าก้อนเมฆที่เห็นต่อไปนี้ดูเหมือนอะไรได้บ้าง แหม เมฆก้อนเดียวก็เห็นกันไปได้หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าใครจินตนาการเห็นเป็นอะไรก็ตามแต่ใจนะคะ แต่ถ้าถามน้องๆว่าสงสัยกันไหมว่าทำไมก้อนเมฆปุยขาวๆถึงเปลี่ยนรูปร่างไปได้มากมายขนาดนี้ จริงๆแล้วก้อนเมฆคืออะไร เป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย จะเชื่อกันหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่าเมฆก้อนใหญ่ๆจะมาจากสิ่งเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วไปในอากาศ นั่นก็คือไอน้ำค่ะ ไอน้ำเกิดจากการระเหยตัวของน้ำบนผิวโลก ยิ่งร้อนมากน้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำมาก อากาศร้อนๆนี่แหละจะเป็นตัวนำพาไอน้ำเล็กๆให้ลอยตัวสูงขึ้น และพอขึ้นไปในระดับที่สูงมากๆ อากาศข้างบนก็จะเย็นลง ไอน้ำเหล่านี้จึงเริ่มจับตัวกัน หรือที่เรียกว่าควบแน่นและกลั่นตัว โดยจับตัวกับฝุ่นละอองเล็กจิ๋วหรือผงเกลือที่อยู่ในอากาศ และก่อตัวกลายเป็นเมฆที่สามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปตามปริมาณของไอน้ำและกระแสลม และที่สำคัญนะคะน้องๆ ด้านบนของก้อนเมฆซึ่งมีอากาศเย็นจัด จะทำให้หยดน้ำบนนั้นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆ สีขาวๆ ซึ่งก็เป็นอีกคำตอบหนึ่งที่แถมมาให้น้องๆได้รู้ว่าทำไมเราถึงมองเห็นยอดเมฆเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ มาถึงตอนนี้น้องๆก็ได้รู้กันแล้วว่า จากไอน้ำเล็กๆ เติบโตสูงใหญ่กลายเป็นเมฆก้อนโต แปลงร่างเป็นอะไรอะไรสนุกสนุกได้มากมายแล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเมฆก้อนโตจะ